UniqueNette Review วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่เลย วัดศรีดอนมูลค่ะ เป็นอีกหนึ่งวัดชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ ซึ่งอำเภอสารภีนี่ก็ไม่ได้อยู่ไกลกับตัวเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ ออกไปไม่ไกลนะคะ ส่วนใหญ่ที่ไปก็คือต้องการจะไปกราบนมัสการครูบาน้อยค่ะ
กล่องปูจาใหญ่ขนาดเลยจ้า
ในบริเวณวัดมีจุดที่ให้เรากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระไตรภาคและพระเหนือพรหมห้าเทพนะคะ มหาวิหารบุญบารมีหลวงพ่อเพชร เจดีย์เก้าคณาจารย์ แถมมีห้องวัตถุมงคลที่สำหรับคนอยากจะไปลงณหน้าทองก็มีค่ะทุกคนจุดต่อไปที่เราจะพาไปชมนะคะ ก็คือจุดที่ครูบาน้อยอยู่นะคะ รอเคาะกะโหลกให้ลูกศิษย์ลูกหานะคะ แต่ว่าก่อนเข้าไปตรงด้านหน้านี้นะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นน้ำมนต์น้ำส้มปล่อยนะคะ ของที่ครูบาน้อยนะคะ เขาทำไว้แล้วก็เขาบอกว่าให้นักท่องเที่ยวอ่ะเอาน้ำมนต์ตรงเนี้ยล้างหน้าแปะหน้าได้เรียกโชคลาภค่ะเดินเข้ามาก็จะมีพระประจำวันเกิดให้ไหว้นะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้ล่ะค่ะ จะเป็นจุดที่เขียนชื่อนามสกุลโบชาเทียน แล้วก็ปิดทองนะคะ และตรงนั้นค่ะ ครูบาน้อยเคาะศีรษะอยู่ตรงนู้น ลูกศิษย์ลูกหาที่เลื่อมใสศรัทธาในตัวครูบาน้อยนะคะ เชิญตรงนี้เลยนะ ทำบุญด้านหน้าเสร็จเข้ามาให้ครูบาเคาะกะโหลกกันค่ะ จุดต่อไปจะพาไปชมมหาวิหารบุญบารมีหลวงพ่อเพชรค่ะ
อืม สวยมากเลยทุกคน เราจะพาไปกราบ หลวงพ่อเพชรนะคะ
ซึ่งมองจากสถาปัตยกรรมด้านนอกแล้วความสวยงามมีมากจริงๆค่ะ และเดี๋ยวนะคะ เข้าไปชมด้านในกันว่าจะอลังการสวยงามขนาดไหน นี่แค่ขนาดประตูทางเข้านะคะทุกคน คือแบบด้วยพลังศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหานะคะ สามารถสร้างมหาวิหารบุญบารมีหลวงพ่อเพชรได้ขนาดนี้ หลวงพ่อเพชรองค์ใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ ด้วยความกว้างขวางของมหาวิหารนะคะ ก็คือสามารถจุนักท่องเที่ยวได้เยอะมากนะคะทุกคน มีจุดทำบุญจุดเสี่ยงเซียมซีนะคะ ที่สำคัญเลยทุกคนน่าจะมาขอพรกับหลวงพ่อเพชรค่ะ องค์หลวงพ่อเพชรงามมาก สีทองเหลืองอร่ามเลยนะคะ แล้วก็จุดอื่นๆอ่ะก็คือเชื่อว่าเป็นการสร้างมหาวิหารที่มีแต่บุญบารมีจริงๆค่ะ นี่อันนี้เป็นด้านนอกของมหาวิหารนะคะ มีเจดีย์สีทอง องค์ใหญ่เหลืองอร่ามอยู่ด้านหลังนี่เหมือนกันค่ะ ทางเหนือก็จะมีเจดีย์แบบนี้นะคะ ให้ได้กราบไหว้นะทุกคน มาเที่ยววัดศรีดอนมูลอำเภอสารภีกันค่ะ